สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี หรือหลวงปู่โตหรือนามที่นิยมเรียก สมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง ภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารในสมัยรัชกาลที่ สี่ถึงห้า สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไปมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคมเมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคล พระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคีหรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคลหนึ่งในห้าของประเทศไทย และมีราคาซื้อขายในปัจจุบันต่อองค์เป็นราคานับล้านบาท ด้วยปฏิปทาริยวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเคารพนับถือว่า ท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน สมเด็จพระพุฒาจารย์เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้แล้วเจ็ดปีเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนห้าขึ้น สิบสอง ค่ำปีวอกจุลศักราช หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เวลาพระบิณฑบาต ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ณ บ้านไก่จน บ้านท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การเข้ารับบรรพชา มารดาบิดาของท่านเป็นใครไม่ทราบแน่ชัด มีผู้กล่าวประวัติของท่าน ในส่วนนี้แตกต่างกันไปหลายฉบับบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสาม ต่อมาปรากฏว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดและเมตตาสามเณรโตเป็นอย่างยิ่งครั้น อายุครบอุปสมบทปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนาคหลวงอุปสมบทณวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีสมเด็จพระอริยวงศาญาณสมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร เป็นพระอุปัชฌาย์ มีฉายานามในพุทธศาสนาว่า พรหมรังสี เนื่องจากเป็นเปรียญธรรมจึงเรียกว่า พระมหาโต มานับแต่นั้น ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้โปรดเกล้า ให้รับพระมหาโตไว้ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านมีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอใจของตน ไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลัก และไม่ปรารถนายศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆแม้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉานก็ไม่ยอมเข้าสอบเรียนธรรม ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงตั้งท่านเป็นพระราชาคณะแต่ท่านไม่ยอมรับจึงคงเป็นพระมหาโตมาตลอดรัชกาล ต่อมากล่าวกันว่าพระมหาโตได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ และได้สร้างปูชนียสถานในที่ต่างๆกัน เช่นสร้างพระพุทธไสยาสน์ไว้ที่วัดสตือตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโต วัดชัยโยอรวิหารจังหวัดอ่างทองเป็นต้น ซึ่งปูชนียสถานทุกแห่งที่ท่านสร้างจะมีขนาดใหญ่โตสมกับชื่อของท่านอยู่เสมอ การจะสร้างปูชนียสถานขนาดใหญ่เช่นนี้ล้วนแต่ต้องใช้ทุนทรัพย์ และแรงงานจำนวนมากในการก่อสร้างจึงจะทำได้สำเร็จ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความศรัทธาและบารมีของท่าน ซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนในย่านที่ท่านได้ธุดงค์ผ่านไปอย่างชัดเจน สมณศักดิ์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์โปรดปรานพระมหาโตเป็นอย่างยิ่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า พระองค์จึงได้พระราชทานตั้งสมณศักดิ์พระมหาโตเป็นครั้งแรก เป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามขณะนั้น ท่านอายุ หกสิบห้า ปี โดยปกติแล้ว พระมหาโตมักพยายามหลีกเลี่ยงการรับพระราชทานสมณศักดิ์ แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้ท่านต้องยอมรับพระราชทานสมณศักดิ์ ในที่สุดอีกสองปีต่อมา พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านจึงได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ที่พระเทพกวี หลังจากนั้นอีกสิบปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นสมเด็จพระราชาคณะชั้นหิรัญบัฏในราชทินนามที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ คนทั่วไปนิยมเรียกท่านว่า สมเด็จโต หรือสมเด็จวัดระฆัง ส่วนคนในยุคร่วมสมัยกับท่านเรียกท่านว่า ครัวโต มรณภาพ ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้มาเป็นประธานก่อสร้างปูชนียวัตถุครั้งสุดท้ายที่สำคัญของท่านคือพระพุทธรูปหลวงพ่อโต พระศรีอริยเมตไตร ที่วัดอินทรวิหาร ในสมัยนั้นเรียกว่าวัดบางขุนพรหมใน ทว่าการก่อสร้างก็ยังไม่ทันสำเร็จ โดยขณะนั้นก่อองค์พระได้ถึงเพียงระดับพระนาภีสะดือ สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ก็ได้มรณภาพบนศาลาเก่าวัดบางขุนพรหม ในณวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปดปีวอกเวลาเที่ยง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว สิริรวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี อยู่ในสมณเพศ หกสิบสี่ พรรษา เป็นเจ้าอาวาส ครองวัดระฆังโฆสิตารามได้ ยี่สิบ ปี พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ได้ค้นพบพระคาถาชินบัญชรจากคัมภีร์โบราณ และได้ศึกษาค้นคว้าจนเข้าใจในอานุภาพของพระคาถานี้เป็นอย่างดี ท่านจึงได้นำมาเผยแพร่ให้พุทธศาสนิกชน ได้สวดภาวนากันอย่างแพร่หลาย และเพื่อให้พระคาถาชินบัญชรเหมาะสมกับการสวดภาวนาในปัจจุบัน หลวงปู่โตได้ทำการดัดแปลงและปรับปรุงพระคาถาให้สั้นลง และเข้าใจง่ายขึ้น ทำให้พระคาถาชินบัญชรเป็นที่นิยมสวดภาวนากันอย่างแพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุที่คัมภีร์ฉบับนั้นไม่ระบุนามผู้รจนาสมเด็จพระพุฒาจารย์โต จึงมิอาจอ้างอิงชื่อผู้ประพันธ์ให้รัชกาลที่สี่ทรงทราบได้ เมื่อการเวลาผ่านผันคนทั่วไปไม่รู้ที่มาที่ไป ก็ยิ่งคิดกันเอาเองว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตคือผู้แต่งพระคาถาชินบัญชรนั้น พระคาถาชินบัญชรที่หลวงปู่โตได้นำมาเผยแพร่นั้น ถือเป็นมรดกทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ และเป็นที่นิยมสวดภาวนากันอย่างแพร่หลายในหมู่พุทธศาสนิกชน การสวดพระคาถาชินบัญชรอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้จิตใจสงบและมีความสุขรวมทั้งยังช่วยเสริมสร้างกำลังใจ และคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้อีกด้วย